สาวๆมาเก็บส้มกัน เจอไหมส้ม
เออแต่จิ้งหรีดเลย
ไม่เจอส้ม
ไม่เจอส้ม นี่ส้มส้ม
เนี่ยเจอแล้ว เหมือนมะนาวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่ดูฝั่งนี้นี่นี่
อุ้ย
อันนี้ส้มหรือมะนาว
นี่
นี่นี่อันนี้มันร่วงนะ
นี่
เออ มันมีอยู่สามลูกอ่ะ นี่ลูกนี่ก็นี่นี่ก็นี่
นี่
อืม
เหมือนมะนาวเลยเนาะ
เฮ้ย กินได้ปะ
ได้ เด็ดไปได้
เด็ดได้ไหม
ได้
เด็ดได้ลูกละห้าร้อย
เอ็งนี่เด็ดจริงๆวะเนี่ย
ก็เด็ดอ่ะ
ใช่
ก็เด็ด <laughs> เจ๊เนี่ย
นี่ไหม
ต้องปอกโชดอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปอกโชว่ามัน
บอกเลย
โน่นโน่นโน่น
ส้มแท้แบบ
เด็ดไม่พอปอกด้วยเป็นไง
เปลือกเนี่ยเปลือกเปลือกวาง เร็วๆรอคนเดียว
อืม
ขนรีบอยู่พี่
ลูกเล็กๆเล็กๆลูกมันติดเยอะนะ
อืมมันแซ่บลูกกระตา what the fuck
เอาแบ่งแบ่งกัน อันนี้แบ่งเพื่อนครับ
อืม หวาน
แบ่งเพื่อนทำไมแบ่งกูเลย
อร่อย
เอาซอง ไหม
อ่ะ
ปอดนะ
อ่ะ
พี่กินเรื่องพี่อมอยู่นี่ไหม
จริง เอ้ย
ไม่ไม่กินเหรอ
อืม
อะไรไหม
เฮ้ยไม่เปรี้ยวหรอก
อ่ะใครไม่เด็ดไม่รู้อ่ะหนูเด็ด
ใช่
นั่นแน่เอาไหมเดี๋ยวบางนี้เดี๋ยวน้อยหน้า
กินได้เหรอ
ได้ก็เอ็งเคี้ยวอยู่ในปากมันกินได้ปะนะ
เจ๊เด็ดเปล่า
ลูกมันเล็กจังเลย มันเขียวมากเลย
ได้
เจ๊เด็ดเปล่า
เจ็บเลยเนี่ย
มะม่วงอะไรเนี่ย
เอ้ยอย่าเด็ดอย่าเด็ดมันไม่มีคอนเทนต์นี่เอานี่ไป
โอ้โหดูเอ๊ะอะไรพวกนี้ลองใส่ดิ
ใช่เหรอ
ลองใส่ดิ โอ้โหทีละลูก
ไม่ได้ สอยไหมสอยไหม
อ่ะเดี๋ยวให้โอกาสเขาสอยครับดูที่จะได้ม่วงไหม
นี่จะเอาลูกนี้
ไม่เอาลูกนู้นใหญ่
ไหน
นี่เอาลูกนี้
บนนู้นอ่ะ
มันมองไม่เห็นหรอ
ฝั่งออกไปที่ออกข้างนอก
นี่เอาลูกเอาลูกนี้เอาลูกนี้
นี่นี่เอาลูกนี้ดีกว่า เอาลูกนี้
นี่อย่าเอาลูกนี้ใส่ลูกนี้
โอ้
ใส่ลูกนี้
ไม่น่าจะได้กินหรอก
มัง
เอ้ย
โอ้ยสองลูก
เอาลูกเดียว
สองลูกเลย
เอาลูกเดียว
เขาแถมอ่ะ
อันนี้ทีมงานใหม่ครับเลดี้ทางเลนครับ
แตกเลยอ่ะ
วิแตกเลยอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ
อืมกลิ่นเปรี้ยวมากเลยอ่ะ
ห่อมัน
มันออกมา มันเปรี้ยวเปรี้ยวมันมันเปรี้ยวเปรี้ยวเชื่อดิไม่ไม่ถึงกับมันหรอก
นุ่นดูดูหนูดูหนูแท้หน่อย
สรุปมันเปรี้ยว
ดูหนูแท้
อือหือกลิ่นเปรี้ยวอ่ะ
มันมัน เปรี้ยวเปรี้ยวมันมันอ่ะ
อืม
ไป
ไหนบอกมันได้ไง
ไป
หนาว
อันนี้เราเจอขันอีกแล้ว
เออเอา
เนี่ย
อันนี้แดงด้วยเอาเด็ดเปล่า
เด็ด
เด็ดอีกแล้ว
แล้วก็ชิมด้วย
อร่อยนะ เปรี้ยวว่ะ
เป็นไง มันเป็นไง มัน มันยังไม่ม่วงเลย
หวานตา อร่อย
กินไหม ลองก็ได้ชื่นก็ได้
ไม่กินอ่ะ
มา
พี่ว่าพี่คิดถึงไอ้นั่นเลยอ่ะ
โอ้ดกมากอ่ะ
หน้าตำอ่ะ
คิดถึงไงอะไรวะ น้ำเออพี่เกลือไอ้ตาล
พริกเกลือ พริกเกลือ
พี่เกลือไอ้ตาล
พริกหั่นแล้วก็ใส่พริกเกลือ
มะม่วง
ใช่
ใส่ถ้วยอร่อย
หอม
ใช่
ไปไปกันต่อดิขี้แตก
ไม่มีถุงใส่
เปรี้ยวปากไปลำบากตูดเลย
อืม เอ็งนี่มันเด็ดจริงว่ะ
อืมเด็ดหมดด้วย
เออเป็น
ไม่ว่าผ่านต้นอะไรเด็ดหมด
ถ้าพี่เข้ามีสวนพี่ไม่ให้เข้านะ
ทำไม
เอ็งเด็ดจริงนะเด็ดจริงๆนะเนี่ยเด็ดอยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ยบอกแล้วว่าตะกร้ามาไม่เกินจริงอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขายังไม่เด็ดเท่าเองนะเนี่ย
ไป ก็หนูเด็ดอะเด็ดจริงก็ไม่ได้เด็ดเล่น ต้นอะไร
มัน
หันมาดูดิ สองมือ
เพื่อนเพื่อนบอกต้องถ่ายเก็บหลักฐานไว้ก่อน
หมดเลย
อันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนนะเนี่ย เก็บของเพื่อนหมดเลย
มีมะม่วงเขียว
ลูกใหญ่อะ ไม่ถึงเนี่ย
ไหน เอาไม่ถึงพี่อุ้มเด็ก
โอ้โห
ตัวยังก็ตึกใครจะไปอุ้มเลยหมด
น้องกิ่งมาเลย
เนี่ยเอื้อม
อ๋อ
เออเนี่ยคนตัวสูงเนี่ยนี่
อ่า
อ่านี่เขาก็เด็ดจริงครับเจ้าของสวน
เบาถึงอะ
ไม่คุณเอ้ย
แล้วก็กลับทางเดิมหรือว่าไง
ไปเร็ว
ไม่เราวนกลับอ้อมทีนึง มีที่นั่ง
เอาลงไหม
ไม่เอาใส่ไม่ได้อยากกัดเสื้อเดี๋ยวคนซักฝุ่น
ไม่ได้ซักแล้วไม่ได้ซัก
เอาถือกล้องมาด้วย
สมมติมีลูกด้วย สุกยังยัง ยังไม่สุก
ยัง เนี่ย
ยังไม่สุก
ละมุดใช่ไหม
นู่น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 อ้วนๆอ่ะสุกมั้ง สุกไหม
อ้วนๆลองจับลองจับดิถ้ามันนิ่มๆ
อ่ะพี่ต้อง
ไปดิ
แสดงว่าสุก
อ่ะพี่ถือให้
อ๋ออันนี้ทานง่ายได้ สมมติที่นี่มันแหลมๆยังยังไม่สุก
เออ ละมุดแหลม
โอ้โอ้
โอ้โอ้
ๆดูใช้เพื่อนเป็นตากล้องแล้วไม่ใช่กูเป็นคนถือ
พี่หนูไม่ได้เป็นคนเอาไปเนี่ยพี่ดูดิหลักฐานอะ
มีทั้งส้มมะกอกมะ อะไรวะตะลิมปิง
ส้ม
มะยมมีลูกด้วยนะ มันเหมือนตรงนู้นไหม
เอาเยอะเหรอ
มันเหมือนตรงนู้นไหมอุ้ยตรงนี้ลูกยังดกเลยเนี่ย
ร่วงบานเลย
มันเหมือนกับฝั่งนู้นไหมคะต้น
เหมือนกัน
เหมือนเสยเลยอุ้ย
เนี่ยมาคล้องคอหน่อยหน่อย
มาคล้องแล้วคล้องหนูแล้ว เพื่อนดีกว่า
เต็มเลยอ่ะ
เพื่อนหนูเอง
อืม
โอ้
ของโบราณทั้งนั้นเลย
เยอะมากเลยอะ
วัตถุโบราณ
อืม
สีปัดนี่มีสามอัน
อุ้ยมีที่นี่ข้าวด้วย
เฮ้ยสีเออสีฝัด
อุ้ยยังใหม่เลยแค่ยังใหม่อยู่เลย
อืม
ซ่อมมาใหม่ หาซื้อเก่าๆมาแล้วมาซ่อมเก็บไป
โคตรเจ๋ง
รหัสพิษน้ำก็มีในบ้านมี
อ่ะอันนี้ใช้งานได้จริง
เยอะ
มีสาม
ใช่ไหมคะ
ใช้ใช้ได้จริง
อันด้วยเนี่ย
ใช้ได้ อ๋อเข้าไปที่หมุนเนาะ
หนึ่งสองสาม
อืมสมัยก่อนใช้คนหมุน
อ๋อ
โอ้
มีสามอัน
ใช่ เคยไปหมุนอยู่
นี่ไงปัจจุบัน
โคตรเมื่อยอ่ะ
มันก็ต้องดัดแปลงใช้เครื่องถึงจะสบายขึ้น
เออใช้เครื่องต๊อกแต่ที่ว่าใช้หมุน
ไป
สีข้าวแล้วก็ไปหว่าน
พี่เราต้องไปเอาอุปกรณ์ที่เราวางไว้ข้างบ้าน
โอ้ เมื่อก่อน มันเย็นร้อนอย่างนี้เลย
เนี่ย
ใช่
บรรทุกข้าวโบราณ
โอ้โหใหญ่มากอ่ะ
อืม
นี่ของจริงนะ
ก็ใช้งานจริงๆ
ใช้งานจริง สมัยปู่ย่าตายายก็ใช้แล้วก็มาให้มาเก็บไว้
อืม
แล้วคันไถนี่ก็ใช้จริงเมื่อก่อนแม่ก็ใช้อยู่
อ่ะอันนี้ที่บ้านหนูมี
แม่ให้มาเก็บ อ่า
แล้วเขาใส่ยังไง
ไถวัว วัว
ก็เอาผูกงวไงแล้วก็เดินไถขึ้นมา
ใช่
ใช่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ๋อเป็นมา
ชอบเก็บของโบราณไว้ในบ้านในเยอะ อันนี้แค่ปลีกย่อย
อืม
ย่อย
ย่อย
ย่อย ข้างบนมีไว้งานจัดเลี้ยงมีเหล้ามีเลิกตั้งข้างบนเรียบร้อย
สีน้อย
ฮะ
สีน้อย
สีน้อย สีอะไรวะ อ๋อสีฝัด
อ๋อสีสีฝัดน้อยเป็นใส่ไอ้นี่ใส่กระดาษทิชชู่ใช่มั้งซื้อมาแล้วก็ดึงกระดาษทิชชู่ออก
ฝัดจำลอง อ๋อ
อันนี้เหมือนที่นี่เลยอ่ะ
สีฝัดจำลอง
ฝัดจำลอง
อุ้ยต้นไม้ต้นใหญ่มากนะดูดิ
คล้ายๆเลย ใช่ไหม
มาเปิดแต่มานาทุกวันแต่ว่า
อ๋ออยู่ข้างบ้านเอออันอันนี้คือ
ไม่ได้อยู่
อุปกรณ์ไหม
โอ้
ถ้าเขาไปใส่ไหนน้ำ เหมือนแบบเป็น prop ตั้งเหรอ prop พอ ภาษา
ข้างบนก็อีกเยอะไอ้นี่พวกเครื่องไม้พวกอุปกรณ์โบราณชอบเก็บไว้
เลย
ข้างบน
บ้าน
สวยอะอย่างนี้เลย
สองชั้นนะอยู่ชั้นบนชั้น
โอ้ยสองชั้นด้วย
อืม
นี่ไง
เพราะว่า
อ๋อสองชั้น
กี่ล้านสองล้านบ้านหลังนี้
ล้านกว่าบาท
ล้านกว่าไว้เก็บตังค์
เดินนำหน้าแนบแล้ว
เดี๋ยวเดินไม่สนใจแล้วแล้วแกแกตลกอยู่แล้ว
ดึงเลย
มาเดี๋ยวดึงให้
เออเดี๋ยวไม่ช่วยนะเดี๋ยวดีสิ
ดึง ลง ดึงดึงบอกพี่บอลดิ
วิ่ง
พี่บอล
ไอ้หมอกอันที่ผ่านเลยส้มกับคนตัวเท่ากันเลย
มันมันแปลกๆนะ
อืมกินไม่ได้
กางเกงในกางเกงในเด็กนะผมซื้อมาเนี่ย
เป็นไง มันเน่าเปล่า
อร่อยพี่
ตัวละยี่สิบห้าบาท
โคตรหวานอ่ะ
ถุงยางเด็กไม่มีนะ
ผมใช้ถุงมือหมอครับ
โอ้ย
นิ้วเอา
อุ้ยมีห้าแฉกเลยเหรอ
ใช่ครับห้าบาทผมได้ประมาณคู่หนึ่งมีสิบนิ้วครับได้สิบทีครับ
พี่ไม่กินส้ม
พี่เป็นเจ้าของฟาร์ม หวานหวานหวาน
มึง ไฟบังคับ
เขารออย่างต้องตั้งหน้าตั้งตาเขียนว่าอะไรวะ
กินไม่ได้
นั่นไง
มันขมว่ามัน
แมลงไม่ใช่มันแปลก
ก็บอกแล้ว ว่ามันกินไม่ได้
ๆมันแสบป่ะมันแสบไหม
แมงกะแท แผลลิ้นเนี่ย
บ้านแกแสบ้านข้าฝ่อเขาเรียกฝ่อ แสมันคืออะไรวะ
แค่ลิ้นอะไร
บ้าน